อ่านะครับสวนมะนาวเมืองจันทร์นะครับ วันนี้ก็พาชม มะนาวแป้นพิจิตรหนึ่งนะครับ ก็ <laughs> เริ่มแตกยอดอ่อนออกมาใหม่แล้วนะครับ ก็เพิ่งทำการพ่นยาไป นะครับ ก็ อาทิตย์หนึ่งพ่นหนึ่งครั้งนะครับ <coughs> ครับ อันนี้ระบบน้ำเราก็ทำ สองแบบนะครับ แบบสายเจาะรูต่อสายไมโครมานะครับ แล้วก็ใช้มินิสปริงเกอร์นะครับ แล้วก็ถ้าเรา คิดว่าน้ำมันแรงไม่พอนะครับ เราก็ เปิดหัวนี้ต่อแล้วครับ หัวสปริงเกอร์นะครับ ครับ อ่า อันนี้หัวนี้เลยน้ำแรงแรงกว่าเยอะครับ ครับ อันนี้ยอดอ่อนทั้งหลายนะครับ นะครับ แดดก็ร้อนมากเลยนะครับ ช่วงนี้ จะเข้าเดือนมีนา นะครับ นี่นะครับ เราก็ตอน อ่ากิ่ง นะครับ เลือก นะครับ อ่า ต้นเล็กๆนี่ก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็คิดว่า ถ้าบำรุงรักษาแล้วก็ถ้า ไม่ดีก็รู้สึกว่าเหมือนต้องเอาออกนะครับ ต้นไหนดีก็ ดีเลยสมบูรณ์เลย ครับ อ่า อันนู้นก็ ปลูกใหม่นะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งแปลงครับ ที่กำลังจะลงนะครับ